สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าการสู้รบในพื้นที่ชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศยูเครนนั้นยังคงดุเดือดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่รัสเซียส่งรถหุ้มเกราะโจมตีแคว้นคาคีฟทำให้ประชาชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนต้องอพยพออกจากเมืองวอฟชานซึ่งห่างจากชายแดนรัสเซียเพียงแค่ หก กิโลเมตร ยูเครนคาดการณ์มาสักพักแล้วว่ารัสเซียนั้นจะเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในช่วงฤดูร้อน รวมถึงอาจมีความพยายามยึดเมืองคาคีฟ เมืองใหญ่อันดับสองของประเทศ แต่รัฐบาลยูเครนยืนยันว่ากองทัพของพวกเขาสามารถต้านทานการโจมตีได้ทุกรูปแบบ รัสเซียเปิดเผยนะครับว่าพวกเขายังสามารถยึดหมู่บ้านห้าแห่งใกล้เมืองวอฟชานได้ในการโจมตีครั้งล่าสุด แต่ยังไม่แน่ชัดว่ากองทัพรัสเซียรุกคืบไปได้ไกลแค่ไหน หรือนี่เป็นการโจมตีอย่างเชิง หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารัสเซียนั้นต้องการสร้างเขตกันชนระยะทาง สิบ กิโลเมตร เพื่อป้องกันแคว้นเบลโกรอดซึ่งตกเป็นเป้าหมายการโจมตีข้ามชายแดนของยูเครนมาโดยตลอด การโจมตีล่าสุดจึงอาจเกิดขึ้นเพื่อเป้าหมายนี้หรือไม่ ชาวบ้านหลายร้อยคนยังรั้งอยู่ที่เมืองวอฟชานแม้ว่าจะมีการสู้รบกันอย่างหนัก หนึ่งในนั้นก็คือเซอร์ฮีซึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวว่าบ้านของเขารถยนต์อีกหลายคันถูกทำลายโดยระเบิดนำวิถีของรัสเซีย ภรรยาของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและตอนนี้กำลังรักษาตัวในโรงพยาบาล ทางด้านเซอร์ฮีบอกว่าเขาไม่อยากอพยพเพราะเป็นห่วงแพะสี่ตัวที่เลี้ยงเอาไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าพวกเขาได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นจากการปล่อยระเบิดนำวิถีระหว่างการสำรวจความเสียหายในเมืองวอฟชานตามด้วยเสียงระเบิดอีกหลายระลอกด้านเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่ารัสเซียเองมีขีดความสามารถที่ทำให้สถานการณ์บริเวณชายแดนแย่ลงแต่ยังไม่สามารถยึดเมืองคาคีฟได้ขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวปราศัยผ่านวิดีโอบอกว่าการสู้รบนั้นยังดำเนินต่อไปในเจ็ดหมู่บ้านกองทัพยูเครนนั้นยังปฏิบัติการป้องกันในเมืองคาคีฟและสถานการณ์แคว้นโดเนตสก์ก็ยังคงตึงเครียดเป็นพิเศษนอกจากนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับยังมีการรายงานข่าวนะครับว่าล่าสุดนั้นดมิทรี ลาซุคินโฆษกกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งว่าตั้งแต่นี้ต่อไปชาวยูเครนทุกคนจะต้องร่วมเสียสละเพื่อประเทศชาติโดยชายวัยเกณฑ์ทหารทุกคนนั้นจะต้องเข้าสู้สงครามเพื่อช่วยทหารแนวหน้าที่สู้รบกับกองทัพรัสเซียอยู่ในเวลานี้หลังจากที่กฎหมายการเกณฑ์ทหารฉบับใหม่ของยูเครนเริ่มบังคับใช้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้สั่งแก้กฎหมายเกณฑ์ทหารโดยได้ลดอายุผู้เข้าข่ายเกณฑ์ทหารลงเหลือ ยี่สิบห้า ปีเพื่อมาทดแทนทหารยูเครนที่เสียชีวิตไปเกือบ ห้าแสน นายในสมรภูมิรบนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการการสู้รบในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขณะนี้ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำให้กับรัสเซียขณะที่กระทรวงการต่างประเทศยูเครนมีคำสั่งให้ระงับการออกวีซ่ากับชายชาวยูเครนที่อยู่ในวัยเกณฑ์ทหารเพื่อป้องกันการหนีทหารพร้อมกำหนดผู้ฝ่าฝืนจะต้องโดนปรับ ห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐรวมทั้งจะถูกอายัดบัญชีธนาคารอีกด้วย กฎหมายการเกณฑ์ทหารฉบับใหม่ทำให้ชายชาวยูเครนจำนวนมากพยายามหลบหนีออกนอกประเทศโดยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองรายงานว่าชาวยูเครนนั้นพยายามหลบหนีออกนอกประเทศราว หนึ่งร้อยยี่สิบ คนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวันนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับกับสถานการณ์ในแนวหน้าของยูเครนเวลานี้ซึ่งกำลังเจอกับภาวะยากลำบากมากยิ่งขึ้นในขณะที่รัสเซียนั้นก็กระหน่ำโจมตีในหลายพื้นที่พร้อมๆกันนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ